ผมป้อนวิดีโอให้คุณคุณได้ดูกันบ้างหรือเปล่า ศึกษาลายอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ตะบันขึ้นมาตรงๆนี้ก็ตายดิ
ตรงไปตรงไปไม่ต้องหักพวงมาลัยตรงไป นั่นแหละถูกต้อง นั่นแหละ ปัดด้วยหน่อยก็ดีจะได้ลดแรงวิน
ไข่ว่าไม่ต้องวิ่งเลยเนี่ย
มันไม่เคยปัดนิดเดียวเลยเนี่ย
แพ้
เนาะ แพ้อย่างนี้หรอก เกียร์แกกี่รอบ
ไม่ต้องเร่งนะเดินแตะ
ตรงไป และครึ่งหนึ่งตรงก่อน โอเค ขวานิดนึง
โอเค ไม่มันยุบไปโดนมัน
ไป
ผมเจงตีกลับเลยเฮ้ย กันชนมันงัดกันชนล้อมยุบ
ไป ซ้ายมาซ้ายมา โอเค ไป
ก็ชนมันจะหลุดแล้ว
ไป
ต้องให้
คนที่มันรู้กัน
ดีนะ
โอ้โหเดี๋ยวมันกระทืบกันเองอ่ะ
เก็บสลิงอย่างเดียวนะปัดเก็บไป ไป โอเคปัดด้วยไป
ปลดสลิงเลย
พอปลดสลิง
เข้ามาหน่อยเดินมาหน่อย
เดินหน้ามาเดินหน้ามาเดี๋ยวเขาจะปลดสลิงเดินพ้นเลยเดินไป
นี่มันได้ถึงอันนี้เลยนะ